สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ บรรยากาศยามเช้าสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ประมาณ 5:30ค่ะ สุดยอดค่ะ ที่บ้านสวนทรงรัก อากาศดีเช่นเคย เสียงท่ามกลางลมเย็นๆ เสียงจิ้งหรีดได้ยินไหมคะ นะคะ แล้วก็ท้องฟ้า สดใสสวยงามค่ะ สวยมากค่ะ บรรยากาศที่แบบว่าทำให้หัวใจเราเขาเรียกอะไรดีอะคะอิ่มอะค่ะ อิ่มแล้วก็มีความสุขอะค่ะ เนี่ยค่ะว้าวดูสิคะ เนี่ยค่ะท่ามกลางใบไม้พลิ้วพลิ้วนิดๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลมเย็นๆนิดๆเนี่ยค่ะเนี่ยเขาก็โยกเนี่ยค่ะ ว้าวเห็นไหมคะท้องฟ้าสวยมากนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูไถแล้วนะคะ เดือนนี้เดือนพฤษภาคม ก็จะเป็นฤดูหว่านแล้วก็ฤดูไถบ้านเราจะเรียกว่าไถกบอะค่ะ ไถกบหมายถึงไถทุ่งนาของเรานั้นกบก่อนค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเขาจะไถกบแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลย อันนี้ที่ของคุณเชียนนะคะ เพื่อนบ้านของเรา นี่ค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ ที่เขากว้างมาก ไถกบหมายถึงให้หญ้าเนี่ยมันจะได้ไม่ตายให้หญ้าตายแล้วเขาไถหว่านอีกทีค่ะพอไถอีกทีเขาก็จะหว่านข้าวกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ บ้านเราทางอีสานทางสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลศรีสะเกษทางอีสานนะคะทั้งหมดนะคะ จะเป็นข้าวนาปีนะคะ ของเราถึงข้าวของเรานี้จะแบบว่าปลอดสาร หรือไม่ก็เขาเรียกว่าปุ๋ยดินจุลินทรีย์นั้นเต็มเปี่ยมค่ะ เพราะว่าดินเขาได้พักผ่อนไงคะ เราไม่ใช่ข้าวนาปรัง ถ้านาปรังเนี่ยคือทำทุก3 เดือน 4 เดือนนะคะ แต่ที่นี่จะปีละหนข้าวจะดีมีประโยชน์มากๆ แต่ก็ส่วนใหญ่คนไทยเราก็ไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่ค่ะ จะส่งนอกค่ะ เพราะว่าข้าวของเราค่อนข้างจะ มาตรฐานนิดนึงแต่ทั่วไปก็ดีค่ะดีเหมือนกันค่ะก็อยู่ที่ผู้บริโภคค่ะเลือกที่จะบริโภคแบบไหน ทุกสิ่งอย่างดีหมดค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะต้นมะพร้าวของเราก็โตนี่ค่ะโตแล้ว นี่ค่ะ ต้นมะพร้าวเราก็โตแล้วค่ะ แล้วก็ฝรั่งก็ออกดอกออกลูกเต็มเลยค่ะนี่ น้องดกมากค่ะ นี่ค่ะดอกก็ สวยค่ะนี่ สวยงามค่ะ นี่ค่ะดอกฝรั่งเต็มเลยค่ะ น่ารักค่ะให้เราทานได้ทั้งปีค่ะ น้องเขาจะออก ตลอดค่ะ พอหมดรุ่นปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเตรียมออกดอกใหม่ละอย่างเงี้ยค่ะเขาเก่งมากเขาน่ารักสุดๆนี่ค่ะโอ้โหดอกฝรั่งสวยจริง ว้าว นี่ค่ะ พาชมค่ะ นี่ค่ะ ว้าวเดี๋ยวนะคะพาชมใกล้ๆ อุ้ยไม่ชัด กล้องมันมัว นี่ค่ะ โอเคเนาะเนี่ยค่ะสวยค่ะ ว้าว นี่ค่ะดอกนี้สวยมาก นี่ค่ะ โอเคนี่ค่ะสวย จะชัดนิดนึงค่ะสวยค่ะ ว้าว สวยมากเลย มีแมลงด้วยแมลงมาตอมเขานี่ค่ะ ว้าว เหมือนน้ำตาลใกล้มดเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะสวยค่ะ แล้วก็จะพาชม แปลงของเราก็คือ กล้วยหอมค่ะนี่ค่ะ เราปลูกกล้วยหอมค่ะ น้องกำลังโตค่ะ สวยงามค่ะนี่ กล้วยหอมผิวของเขาใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบของเขาจะมีจุดๆเห็นไหมคะ จุดๆแต่จริงๆแล้วใบจุดๆแบบนี้ไม่แน่ใจน่าจะ ประมาณคล้ายๆกล้วยไข่แต่ทำไมเป็นกล้วยหอมมีใบจุดๆด้วยไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรค่ะเรารอดูตอนที่เขาออกผล นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะนี่ เป็นแถวเป็นแนวค่ะ น้องกำลัง ต้นเตี้ยๆค่ะเพราะเรา แยกออกจากหน่อของเราค่ะ โอ้โหสวยค่ะ กล้วยน้อยๆนี่ค่ะโอ้โหสดชื่นมากเลย สดชื่นจริงๆค่ะ มีน้ำค้างด้วยค่ะนี่ น้ำค้างหยดติ๋งๆเลย โอ้โห นี่ค่ะ นี่ก็สวย นี่ค่ะ นี่น้ำค้างค่ะ เนี่ยค่ะ ใบก็จะจุดๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ใบจุดๆ จุดแดงๆ เขียวๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็แนวนี้ นี่ค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ เราปลูกเยอะค่ะนี่ เดี๋ยวให้ชมตั้งแต่ตรงโน้นนี่ค่ะ ยาวไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อู้เสียงนก นี่ค่ะ เราได้ทั้งแถวเลยค่ะ ส่วนที่เป็นรอยขุดเนี่ยค่ะ ยาวแบบนี้ไปเนี่ยค่ะ เราปลูกฟักทองนะคะ ปลูก2คนกับคุณสามีเมื่อ3วันที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็กล้วยหอมเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะใบของเขาสวยดีแฮะ แปลกดี มีจุดแดงๆเนี่ยค่ะ อันนี้นี่ เนี่ยค่ะ มีจุดแดงๆแทบทุกใบเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ค่ะ ยาวเลยนี่ ตรงนี้ก็อินทผลัมของเรา น้องก็โอเคค่ะ พอได้ค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ก็กล้วยหอม นี่ค่ะ นี่ค่ะ จุดจุดจุดเนี่ย หมดเต็มเลยค่ะ ว้าว หมดเยอะมากค่ะ หมดคันไฟ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ยาวนี่ค่ะ แถวนี้ก็เช่นกันนี่ค่ะ เราก็ปลูกแซมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปลูกแซม นี่ค่ะ ก็วันนี้เช้าอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็วันที่ 20 เดือนพฤษภาคมนะคะ 2564 ค่ะ ก็พาชมธรรมชาติยามเช้า แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมกล้วยหอมต้นน้อยๆที่เราเพิ่งปลูกอะค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ต้นเล็กอยู่ ปลูกเวลาเดียวกันวันเดียวกันนี่ค่ะ นี่ค่ะใบของเขาน่ารักค่ะ ใบเขาสี เนี่ยค่ะสวยค่ะน่ารักมากอะแปลกดี ส่วนใหญ่เราปลูกเราก็สังเกตอะค่ะ แต่พอใบเขาโตเขาก็เป็นสีเขียวทั้งหมด ตอนเด็กๆเนี่ยเขาใบเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือธรรมชาติ ถ้าเราสังเกตเราก็ได้รู้ ถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่ทราบจริงๆ นี่ค่ะ ก็ แปลงของเรานาของเราตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ไถแล้วค่ะ แต่ฝนตกมาก็เลย น้ำจมไปเลย ตอนนี้ก็ดินก็เลยยุบหมดแล้วค่ะ นี่ โอ้โห มะม่วงของเรา นี่มะม่วง เขาเรียก อะไรนะ น้ำดอกไม้สีทองค่ะ นี่ค่ะ น้องสีทองจริงค่ะ สวยมากๆ สีทองหมดเลยค่ะนี่ ยังไม่สุกนะคะ แต่เขาเป็นสีทองค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็สีทองค่ะ สีสวยมากเลย สีสวยค่ะ นี่ก็สวยค่ะ อู้ สีสวยทุกลูกเลย ว้าว เดี๋ยวพาไปชม นี่น้ำดอกไม้นะคะ น้ำดอกไม้อันนี้เป็นรูปหัวใจเลยค่ะ <laughs> น่ารักมากเลย เป็นรูปหัวใจสองอันคู่กัน นะคะ สวยมากเลย แล้วก็จะพาไปชม อ๋อ ไม่ใช่น้ำดอกไม้ขอโทษ เขาเรียก เขียวเสวยขอโทษค่ะ ลงแล้ว เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะ นี่จะพามาดูเขียวเสวย ต้นนี้ สวยมากอะแถวนี้ก็ นี่ค่ะ เป็นฟักทองเหมือนกันที่เราขุดๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอชมเวลาเขางอก อู้ น้องสุกคาต้นอีกแล้ว นี่ค่ะ สุกคาต้นแล้วก็ตกมาอยู่กับพื้นเลยค่ะ ว้าว <laughs> โอ้ my god น้องสุกคาต้นแล้วค่ะ น้องตกมาทิ่มอยู่อย่างนี้เลยค่ะ โอ้โห ดีนะไม่เสีย ว้าว นี่ค่ะ ธรรมชาติจริงๆเลย เราได้รับประทาน นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 1 2 3 4 5 6 นี่ค่ะ 6 ลูก 6 ลูกแล้วนะคะ 7 8 นี่ค่ะ เหลือ 8 ลูกค่ะ สวยจริงๆ น่ารับประทานมากค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สุกแล้วดีมากเลย โอเคค่ะนี่ค่ะได้ทานอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะเราปลูกสิ่งไหนก็ได้ทานสิ่งนั้นจริงๆ สโลแกนของเรา อยากทานอะไรก็ปลูกแบบนั้น แล้วเราก็ได้ทานค่ะ ที่สำคัญ ความสุขมากๆที่เราสามารถทำได้แล้วก็ ปลอดสารเคมีนี่แหละยิ่งใหญ่ที่สุด นี่ค่ะ โอ้โหสีทองอีกแล้ว นี่ค่ะ จะสุกแล้วค่ะอันนี้ เขาเป็น น้ำดอกไม้สีทองนะคะเนี่ยค่ะเขายังไม่แก่เท่าไหร่ เป็นสีทอง โอเคค่ะนี่ค่ะ ก็บ้านสวนหลังน้อยก็อยู่นี่อูนกเยอะมากค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวพาเดินชมช่วงข้างหลังตรงนี้บ้าง ไม่เคยได้ชมเลย นี่ค่ะต้นกล้วยของเราอันนี้กล้วยน้ำว้า อ้วนมากค่ะนี่ค่ะ นี่มะละกอ นี่ค่ะ ส้มโอ ส้มโอของเรานี่ค่ะ โตแล้วค่ะน้องเก่งมากๆที่พี่ประพันธ์ให้มานะคะ พี่ประพันธ์ขานี่ค่ะที่พี่ให้มาโอ้โหสวยมาก ผิวนี่เป็นมันเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ใบเขานี่เป็นมันเลยอะโอ้โหสุดยอดสวยมากค่ะ ส้มโอ ที่พี่ประพันธ์ให้มาไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะคะ ต้องถามพี่เขา นี่ค่ะแปลงนี้ก็ แปลงพืชผักสวนครัวของเรา ถั่วกำลังงามเลยค่ะนี่ โอ้โห ถั่วฝักยาวค่ะ กำลังงามเลยกำลังขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหเพียมาแล้วแม่ก้อยขาช่วยด้วย โอ้ยกำจัดเพียให้หน่อยค่ะโอ้โห น้องตายบอกวิธีด้วยค่ะโอ้โห โอ้โหเยอะมากค่ะโอ้โหเต็ม โอ้ นี่ค่ะ โอ้โหตรงนี้ยิ่งเยอะ โอ้ my god ตายแล้วนี่ค่ะ เช้าแล้วค่ะ แงแก่เลย น้องเช้าแล้วค่ะ โอ้ย โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะกล้วยหอมของเราตรงนี้3ต้นค่ะแล้วหน่อก็กำลังขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะนี่แยกไปประมาณ10หน่อแล้วนะคะเนี่ย เพราะเราก็ไม่เก็บไว้เยอะเพราะว่ามี พี่ๆทาง YouTube ก็แนะนำมาว่าอย่าให้ไว้หน่อเยอะ ต้องตัดนี่ค่ะเราก็ตัดตอนเนี่ยค่ะเขาก็ขึ้น นี่ค่ะต้นเล็กๆเนี่ยค่ะเราก็ตัดแล้วนะนี่ก็ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ก็พยายามตัดแล้วเก็บไว้แค่2ต้นนี่ค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะกล้วยหอม กล้วยหอมเยอะมากค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะช่วงนี้ก็ช่วงหลังบ้านนะคะ อ้าวไปจ๊ะเอนางเอกของเราอีกแล้ว จ๊ะเอนางเอกของเราอีกแล้ว ต้นขนุนค่ะเดี๋ยวไปปลูกที่สวน ใหญ่ที่ไทยนิยมค่ะ นี่ค่ะนางเอกของเรา โอ้โหแดงแบบไม่รู้โรย <laughs> แดงแบบไม่รู้โรยจริงๆสวยมาก โอ้โห สุดยอดค่ะ แดดร้อนมากไงคะนี่โอ้โหสุดยอดสวย ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะของเราเหลือเฟือค่ะเยอะมากค่ะ นี่ค่ะกระท่อมน้อย นี่ค่ะฟัก เห็นไหมคะเราปลูกอะไรเราได้ทานสิ่งนั้นจริงๆนี่ค่ะ น้องอยู่บนยอดกระท่อมเลยค่ะฟักของเรา วันนี้พาชมหลากหลายแล้วกันนะคะ หลากหลาย พืชเกษตรที่เราได้ปลูกไว้ นี่ค่ะตรงนี้ก็อยู่ข้างล่างนี้ค่ะฟักน้องฟัก น้องฟักขานี้ นี่ฟักตรงนี้ใหญ่ค่ะ ใหญ่อยู่หนึ่ง ลูกใหญ่ แล้วก็ตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ออกดอกเต็มเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะลูกเล็กๆกำลังออกดอกนี่กำลังออกดอก แล้วก็นี่ค่ะน้องก็กำลัง จะโตอีกแล้วนี่ค่ะ โอ้ยมีความสุขจริงๆอยากทานแบบไหนก็ปลูกแบบนั้น นี่ค่ะโอ้โหพริกก็เต็มต้นเลยค่ะ <laughs> ส่วนข้างบนนู่นก็ออกลูกอยู่ข้างบนนู่นนะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆบ้านสวนหลังน้อย บ้านสวนหลังน้อยอุดมสมบูรณ์นี่ค่ะเราเก็บมาแล้วก็อยู่นี่ค่ะ ก็มีค่ะ เล็กน้อยคละเคล้ากันไป นี่ค่ะ บ้านสวนหลังน้อยอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะนี่ นี่ค่ะเราก็ได้ทานนี่ค่ะ มะละกอ นี่ค่ะมะละกอ ว้าว พาเดินรอบแล้วกันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพามาตรงนี้ ตรงขอบสระแล้วเราก็จบตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โหเสียงนก นี่ค่ะขอบสระของเรา นี่ค่ะแปลง ตะไคร้ที่เราปลูก กันนะคะนี่ค่ะรอบขอบสระเลยค่ะ นี่ค่ะเราปลูกรอบขอบสระ ทางโน้น นี่ค่ะปลูกตะไคร้เสร็จหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวซูมให้ชมนะคะอาจจะไม่ต้องเดิน ตุ๊บนี่ค่ะ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะนี่ค่ะ ที่เป็นรอบๆอะค่ะ นะคะที่มองเห็น นั่นแหละค่ะ ต้นตะไคร้ทั้งหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ YouTube มือใหม่หัดทำนะคะบ้านสวนหลังน้อย อุ้ยดวงอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ